ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในงานอีเวนต์ใหญ่ ๆ คนเยอะมากเลย แล้วเป้าหมายของเรามีอย่างเดียวคือ อยากจะเข้าไปทำความรู้จักกับคนสำคัญคนหนึ่งที่อยู่อีกฟากของห้อง คำถามก็คือ เราจะเปลี่ยนตัวเองจากคนแปลกหน้าให้กลายเป็นคนที่เขาอยากคุยด้วยได้ยังไงคะ จะทำยังไงให้เขาประทับใจ แล้วก็พอจะเข้าใจความคิดของเขาได้ทั้งๆที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันค่ะ เราจะมาเจาะลึกเทคนิคทางจิตวิทยาจากหนังสือคู่มือสะกดใจคน หรือ Get Anyone to Do Anything ของดรเดวิดเจไลเบอร์แมน
ครับผม
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ คือหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เราเลย
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเอ่อแผนที่เนี้ยไม่ได้บอกให้เราไปบงการหรือไปหลอกใครนะครับ แต่มันชี้ให้เห็นทางลัดในสมองของมนุษย์เรานี่แหละ คือแก่นของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่การทำความเข้าใจธรรมชาติพื้นฐานที่ขับเคลื่อนเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นความต้องการความปลอดภัย หรือแม้แต่ความขี้เกียจของสมองที่พยายามหาอะไรที่มันง่าย ๆ ในการตัดสินใจ พอเราเข้าใจทางลัดพวกนี้ปุ๊บ การสื่อสารกับคนอื่น มันก็จะดีขึ้นมากเลยครับ
ฟังดูเหมือนการเรียนรู้ภาษาที่ทุกคนพูดได้แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ตัวเลยนะคะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสภาษานั้น เพื่อที่จะได้อ่านคนที่เราไม่รู้จักได้ดีขึ้น สร้างความประทับใจแรกที่ใช่ แล้วก็โน้มน้าวใจพวกเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด เอาละค่ะ มาเริ่มที่ก้าวแรกกันเลย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่แบบว่าชี้เป็นชี้ตายได้เลย ก็คือความประทับใจแรกพบ ในหนังสือบอกว่าข้อมูลแค่ไม่กี่วินาทีแรกที่คนอื่นรับรู้เกี่ยวกับเรา หรือที่เรียกว่า primacy effect เนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนแว่นตาที่เขาใช้มองเราไปอีกนานเลย ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือสมองมนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน มันเลยต้องรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุดว่า คนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นมิตรหรือศัตรู
อ๋อ
ปลอดภัยหรืออันตราย และพอตัดสินไปแล้วในแวบแรกเนี่ย การจะเปลี่ยนความคิดทีหลังมันยากมากครับ เหมือนเราเขียนประโยคแรกของหน้ากระดาษไปแล้ว ทุกอย่างที่จะเขียนตามมา มันมักจะถูกตีความตามประโยคแรกนั้นเสมอเลย ดังนั้นการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ในช่วงแรกพบเนี่ย โอ้โห พลังมหาศาลเลยครับ
ในหนังสือเลยให้เทคนิคที่เหมือนจะง่ายๆ แต่จริง ๆ ลึกซึ้งมาก อย่างแรกเลยคือรอยยิ้มที่จริงใจ ไม่ใช่แค่ยิ้มตามมารยาทนะคะ แต่เป็นรอยยิ้มที่มาจากข้างในจริง
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ รอยยิ้มเนี่ยเป็นภาษาสากลที่ส่งสัญญาณตรงไปที่สมองส่วนดึกดำบรรพ์ของอีกฝ่ายเลย มันบอกว่าฉันไม่มีอาวุธนะ ฉันไม่เป็นภัย
ๆ อืม
พอสมองของเขาได้รับสัญญาณนี้ปุ๊บ เกราะป้องกันที่ตั้งไว้สำหรับคนแปลกหน้า มันก็จะลดระดับลงโดยอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้เราเข้าไปเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น
แล้วก็มีอีกเทคนิคที่ดิฉันว่าฉลาดมากเลยค่ะ คือกฎแห่งความเกี่ยวโยงหรือ law of association ที่บอกให้เราเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับเรื่องดีๆ ที่เขากำลังเจออยู่
ใช่ครับ มันคือการใช้ประโยชน์จากสภาวะอารมณ์ของอีกฝ่ายเลย ถ้าเราเห็นเป้าหมายของเรากำลังหัวเราะกับเพื่อน หรือกำลังยืนชื่นชมผลงานศิลปะสวยๆในงาน จังหวะนั้นคือจังหวะทองเลยครับ
อ๋อ
การที่เราเข้าไปทักทายตอนที่เขากำลังรู้สึกดี สมองเขาจะเชื่อมโยงความรู้สึกบวกนั้นเข้ากับตัวเรา โดยไม่รู้ตัว กลายเป็นว่า อ๋อ คนนี้โผล่มาตอนที่เรากำลังมีความสุข
แปลว่าในทางกลับกัน ดิฉันก็ไม่ควรจะพยายามเข้าไปทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ตอนที่เราสองคนกำลังหัวเสียเพราะรถติดแหงกบนถนนอย่างนั้นสินะคะ เดี๋ยวอารมณ์แย่ๆจะติดมาที่ดิฉันไม่ด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อันนั้นคือการใช้กฎแห่งความเกี่ยวโยงในทางที่ผิดเลย แล้วก็มีอีกอย่างที่ทำงานคล้ายๆกัน แต่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ คือการเผชิญหน้าซ้ำๆหรือ mere exposure effect ครับ
อ๋อ เรื่องนี้พอนึกออกเลยค่ะ มันอธิบายได้เลยว่าทำไมบางทีเราถึงรู้สึกชอบเพลงที่ไม่เคยชอบมาก่อน แค่เพราะได้ยินจากวิทยุบ่อยๆ หรือเปล่าคะ เหมือนสมองเราโดนหลอกว่าความคุ้นเคยเท่ากับความชอบ
ใช่เลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก ในยุคดิจิทัลก็เหมือนการที่เราเห็นรูปโปรไฟล์ของใครคนหนึ่งในกลุ่มแชทบ่อยๆ คือไม่เคยคุยกันสักคำนะ แต่พอเห็นเป็นสิบครั้งเข้า ก็รู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าโดยสมมูลอีกต่อไป
จริงด้วยค่ะ
สมองเราจะตีความสิ่งที่คุ้นเคยว่าปลอดภัย และก็ลดการระแวดระวังลง เทคนิคเหล่านี้จึงเป็นการแฮกระบบทางลัดของสมอง เพื่อสร้างความไว้วางใจเบื้องต้นนั่นเองครับ
โอเคค่ะ สมมุติว่าเราใช้เทคนิคพวกนี้สร้างความประทับใจแรกที่ดีได้แล้วนะคะ แต่พอเริ่มคุยกัน กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างมันทะแม่งทะแม่ง สัญญาณที่เขาส่งมามันขัดกันเอง นี่คือจุดที่ท้าทายขึ้นไปอีกขั้นเลย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริง หรือเขากำลังคิดอะไรซ่อนไว้หนูกันแน่
นี่เป็นส่วนที่น่าทึ่งมากครับ คือหนังสือไม่ได้สอนให้เราเป็นเครื่องจับเท็จนะ แต่สอนให้เราเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดีขึ้น
อืม
กุญแจสำคัญคือการมองหาความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูด น้ำเสียง แล้วก็ภาษากาย เพราะเวลาคนเราพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง สมองส่วนที่ควบคุมการโกหกมันต้องทำงานหนักมาก จนอาจจะเผลอปล่อยให้ส่วนอื่นๆ แสดงความจริงออกมา
มีตัวอย่างเทคนิคที่เอาไปลองใช้ได้ไหมคะ
มีเทคนิคที่เรียกว่าปริศนาชวนให้คิดครับ มันคือการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่เป็นธรรมชาติที่สุด ตัวอย่างคลาสสิกในหนังสือก็คือ ภริยาสงสัยว่าสามีไปดูหนังกับเพื่อนจริงหรือเปล่า แทนที่จะถามตรงๆว่าไปมาจริงเหรอ ซึ่งมันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาเตรียมคำตอบที่ซักซ้อมมาแล้ว
ใช่ค่ะจำได้เลย เธออาจจะพูดขึ้นมาลอยๆว่า ที่รัก ฉันเพิ่งได้ยินข่าวว่าโรงหนังพอดีไลซ์ใกล้ๆที่ทำงานคุณไฟไหม้ล่ะ แล้วก็รอดู reaction
ถูกต้องครับ ถ้าเขาไปที่นั่นมาจริง ๆ ปฏิกิริยาแรกของเขาคือความตกใจหรือความสนใจ จริงเหรอ เป็นอะไรมากไหม เพราะสมองเขาเชื่อมโยงกับสถานที่นั้นได้ทันที
อ๋อ อ
แต่ถ้าเขาโกหก เขาอาจจะนิ่งเฉย หรือตอบสนองแบบผิวเผิน เพราะสมองเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับโรงหนังนั้นเลย มันคือการโยนข้อมูลที่ไม่คาดคิดเข้าไป เพื่อดูว่าสมองเขาประมวลผลยังไงครับ
แต่เทคนิคแบบนี้มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอคะ ถ้าเกิดเขารู้ตัวว่าเรากำลังทดสอบเขาอยู่ มันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ หรือความไว้วางใจไปเลยก็ได้นะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือจุดที่ต้องระวังเลย หนังสือย้ำว่าเทคนิคพวกนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการสังเกต ไม่ใช่สอบสวนนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้ด้วยความนุ่มนวลและในสถานการณ์ที่เหมาะสม มันไม่ใช่การจับผิดซึ่งซึ่งหน้า แต่เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจภาพรวม ถ้าใช้บ่อยๆหรือใช้แบบโจ่งแจ้ง แน่นอนครับว่ามันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องใช้ให้เนียนที่สุด อีกเทคนิคที่ดิฉันว่าน่าสนใจคือวิธีสังเกตคนที่กำลังปั้นเรื่องหรือ bluffing หนังสือบอกว่าคนพวกนี้มักจะแสดงความมั่นใจเกินจริง หรือรีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีที่โดนถามลงรายละเอียด
ธรรมชาติคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลย นอกจากนี้ยังมีอีกเทคนิคที่แยบยลมาก ในการทำให้คนอื่นพูดในสิ่งที่คิดจริง ๆ ออกมา สมมุติว่าเรานำเสนอไอเดียอะไรบางอย่างไป แล้วถามเขาตรงๆว่าคุณคิดยังไง ส่วนใหญ่เราก็จะได้คำตอบแบบรักษาน้ำใจกลับมา
จริงค่ะ ก็ดีนะ น่าสนใจดี อะไรแบบนี้
แต่หนังสือแนะนำให้ลองเปลี่ยนวิธีครับ ให้เราชวนเขาเห็นด้วยกับไอเดียของเราไปก่อน เช่น ผมว่าภาพรวมมันก็โอเคแล้วนะ พอเขาพยักหน้าเห็นด้วยแล้ว ให้ถามปิดท้ายไปว่า แล้วถ้าจะให้มันดีขึ้นไปอีก คุณคิดว่าเราพอจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ มันเหมือนการเปิดประตูให้เขาติชมได้โดยไม่รู้สึกว่ากำลังโจมตีเราโดยตรง
ถูกต้องครับ คำถามแบบนี้มันสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาแสดงความคิดเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ได้ คำตอบที่ได้ออกมาจึงมักจะเป็นความคิดเห็นที่แท้จริงที่เขาซ่อนไว้อยู่ คือเทคนิคเหล่านี้คือการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายเปิดเผยความคิดของตัวเองออกมาโดยไม่รู้ตัวครับ
สุดยอดเลยค่ะ มันคือจิตวิทยาของการสร้างบทสนทนาจริง ๆ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายของการเดินทางของเราแล้วนะคะ เราสร้างความประทับใจได้แล้ว พอจะอ่านใจอีกฝ่ายออกบ้างแล้ว ถ้าเราอยากจะไปต่อ เช่น อยากจะขอ contact เพื่อนัดคุยงาน หรืออยากจะชวนเขาไปร่วมโปรเจกต์ จะทำยังไงให้เขาคล้อยตามโดยไม่รู้สึกว่าถูกกดดันคะ หนังสือเล่มนี้มีกลยุทธ์อะไรแนะนำบ้าง
มีแน่นอนครับ และหัวใจสำคัญของการโน้มน้าวใจตามหลักของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือ การทำให้เขารู้สึกว่าการตัดสินใจนั้นมาจากตัวเขาเอง ไม่ใช่เพราะถูกเราชักจูง
อืม
มันคือการทำงานกับความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนควบคุมการกระทำของตัวเองครับ
ดิฉันชอบเทคนิคที่ชื่อว่าก้าวที่เท้าเข้าไปในประตูหรือ foot in the door มากเลยค่ะ มันดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ และการก็คือเริ่มจากคำขอเล็กๆ ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกปฏิเสธ แล้วค่อยขยับไปสู่คำขอที่ใหญ่ขึ้น
ตัวอย่างการทดลองในหนังสือก็ชัดเจนมากครับ นักวิจัยไปขอให้ชาวบ้านติดป้ายรณรงค์ กรุณาขับรถอย่างปลอดภัย โดยกลุ่มแรกถูกขอให้ติดป้ายขนาดเล็กมากๆก่อน ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ยอมติดให้ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาทีมวิจัยกลับไปอีกครั้ง แล้วขอให้ติดป้ายเดียวกัน แต่คราวนี้เป็นป้ายขนาดใหญ่ยักษ์เลยครับ
โอ้โห
ที่แทบจะบังหน้าบ้านเลยครับ
ผลลัพธ์มันน่าทึ่งมาก กลุ่มที่เคยยอมติดป้ายเล็กไปแล้ว มีแนวโน้มที่จะยอมติดป้ายใหญ่ มากกว่ากลุ่มที่ถูกขอให้ติดป้ายใหญ่ตั้งแต่แรกแบบหลายเท่าตัวเลย พอมานั่งคิดดูดีๆ มันทำให้นึกถึงพวกบริการ subscription เลยนะคะ ที่เริ่มจากการให้เราทดลองใช้ฟรี ซึ่งมันเป็นคำขอที่เล็กมาก คือการกดใช่แค่ครั้งเดียว แล้วพอเราติดไปแล้ว การจะจ่ายเงินรายเดือน ซึ่งเป็นคำขอที่ใหญ่ขึ้น มันก็ดูง่ายขึ้นมาทันทีเลย
นั่นคือการประยุกต์ใช้ที่สมบูรณ์แบบเลยครับ มันทำงานกับสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งความสอดคล้องภายใน หรือ law of internal consistency
ค่ะ
เมื่อเราตอบตกลงกับอะไรไปแล้วครั้งหนึ่ง สมองของเราจะพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย การปฏิเสธคำขอที่สองซึ่งอยู่ในทิศทางเดียวกัน จะทำให้เรารู้สึกขัดแย้งกับตัวเอง เราจึงมีแนวโน้มที่จะตอบตกลงต่อไป เพื่อรักษาความสอดคล้องนั้นไว้นะครับ
เป็นการใช้ประโยชน์จากความต้องการรักษาหน้าของตัวเองนี่เอง อีกเทคนิคที่เอาไปใช้ง่าย ๆ เลยคือ การจำกัดทางเลือก ฟังดูเหมือนขัดกับความรู้สึกนะคะ แต่การมีตัวเลือกน้อยลงกลับทำให้คนตัดสินใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ เพราะเมื่อมีทางเลือกเยอะเกินไป สมองจะเข้าสู่สภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ หรือ analysis paralysis คือคิดเยอะจนสุดท้ายเลือกที่จะไม่ตัดสินใจเลย
อ๋อ
การจำกัดทางเลือกให้เหมือนเป็นการช่วยนำทางให้เขา เช่น ร้านค้าที่โทรบอกลูกค้าว่า สินค้าจะถูกเก็บไว้ให้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าการบอกว่า มารับเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะกรอบเวลาที่ชัดเจนมันลดภาระในการตัดสินใจของลูกค้าครับ ยาก ใช่ครับ ประโยคแบบนี้เป็นการสร้างกรอบความคิดเชิงบวก และทำให้อีกฝ่ายมีแนวโน้มที่จะพยายามทำตัวให้สมกับความคาดหวังนั้น เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของเรา มันเป็นเทคนิคการโน้มน้าวใจที่นุ่มนวลแต่ก็ทรงพลังมาก ซึ่งก็อย่างที่คุณบอกต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อให้เป็นการสร้างแรงจูงใจเชิงบวก ไม่ใช่การบีบบังคับทางอ้อม
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราได้ถอดรหัสการเดินทางตั้งแต่การเป็นคนแปลกหน้าไปจนถึงการสร้างความสัมพันธ์ ผ่านเทคนิคจากหนังสือคู่มือสะกดใจคน ถ้าให้สรุปแก่นของมันจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องของเล่ห์เหลี่ยมเลยนะคะ แต่เป็นการทำความเข้าใจระบบปฏิบัติการของสมองมนุษย์ แล้วสื่อสารกับมันให้ถูกวิธี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีตั้งแต่ก้าวแรกที่เจอกันเลย
ใช่ครับ และอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ มันเหมือนการส่องกระจก มันไม่เพียงทำให้เราเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น แต่มันทำให้เราหันกลับมาตระหนักถึงพฤติกรรมของตัวเองด้วย ว่าในแต่ละวันเรากำลังส่งสัญญาณอะไรออกไปหาคนอื่นโดยไม่รู้ตัวบ้าง ทั้งรอยยิ้มคำพูด หรือท่าทีเล็กๆ น้อยๆของเราเอง
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบมากเลยค่ะ และดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อเราได้เรียนรู้เทคนิคการอ่านใจ และทำความเข้าใจคนอื่นมากมายขนาดนี้แล้ว เคยลองย้อนกลับมามองตัวเองกันไหมคะว่า ในทุกๆวันพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราแสดงออกไปโดยไม่ตั้งใจ อาจกำลังเปิดเผยความคิดและความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ให้คนแปลกหน้าที่เดินสวนกับเราได้รับรู้อยู่ตลอดเวลา โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ